น,นิตเทียนทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมใหญ่ผู้จัดการสาขาการประปาส่วนภูมิภาคทั่วประเทศพร้อมทั้งมอบรางวัลให้กับบุคลากรของกอปภที่มีผลงานโดดเด่นในรอบปีแลนะโรงแรมหรยเทเวลโดยมีนายวิจินอุดมรัตนสินรองผู้ว่าการฝ่ายวิชาการรักษาการแทนผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคให้การต้อนรับ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากาปภของทุกปีทางกาปภจะจัดประชุมผู้จัดการและผู้ช่วยผู้จัดการสาขาทั่วประเทศพร้อมรับนโยบายและแนวทางการบริหารงานเพื่อรองรับสถานการณ์การขาดแคลนทรัพยากรน้ำตลอดจนเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้บริหารกับผู้จัดการสาขาเพื่อนำไปสู่การพัฒนาองค์กร ในปีนี้มีผู้จัดการและผู้ช่วยผู้จัดการสาขาเข้าร่วมประชุมกว่า300คนพร้อมกันนี้ในฐานนิทเทียนทองได้ให้เกียรติมอบรางวัลบุคลากรกปภที่มีผลงานดีเด่นในอรอบปี2554ัเพื่อเป็นเกียรติและสร้างกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ได้รับรางวัลกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมของกปภส่วนภูมิภาคที่ได้จัดขึ้นนะครับเพื่อที่จะ เชิญผู้จัดการสาขาทุกๆท่านนะครับได้มาอบรมสัมมนา,าร่วมกันแล้วก็ได้เชิญวิทยากรที่ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของน้ํานะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนอกจากนั้นเราก็เป็นพิธีมอบอารางวัลให้แก่ผู้จัดการสาขาดีเด่นแล้วก็ารางวัลนวัตกรรมดีเด่นซึ่งนวัตกรรมนี่ถือว่าเป็นเรื่องสําคัญนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทําให้เกิดการพัฒนาในเรื่องของการผลิต เรื่องของการจําหน่ายแล้วก็เรื่องของการบริการอขอเป็นกําลังใจให้แก่นักง,งานการประปาส่วนภูมิภาคทุกท่านนะครับในการที่จะตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติภารกิจที่สําคัญนะครับในการดูแลเรื่องน้ําเพื่ออุปโภคบริโภคถงถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความสําคัญอย่างยิ่งซึ่งรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ให้ความสําคัญกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ก็จะพยายามท,ท,ทําทุกวิถีทางที่จะพัฒนาการประปาส่วนภูมิภาคของเรานั้นให้ก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลให้ได้ครับ การปฏิบัติภารกิจของนายธนิตเทียนทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงหัตไทยวันนี้ก็คือมอบนโยบายและแนวทางการบริหารงานแก่ผู้จัดการและผู้ช่วยผู้จัดการการประปาส่วนวิภาคทุกสาขาทั่วประเทศซึ่งจะนําไปสู่การพัฒนาให้การประปาส่วนมิภาคกล้าเป็นผู้นําด้านการให้บริการน้ำประปาทั้งในประเทศและระดับสากลต่อไป